พูดเลย
ครับคนเยอะครับ เรื่อยๆกำลังทยอยเข้ามา
อืม
พี่ญาคนรุมนะคะ
จะเริ่มเปิด
เปิดทุกวันยกเว้นวันหยุดวันจันทร์ค่ะโกดังหยุดข้าวหมูอบก็หยุด
ไป ดูเด็กกลอง ทำ โอเคดีไป ร้านเนี้ยขายมานานมาก ถามว่า ขายน้ำแล้วขายไม่ดีใช่ไหม
ครับ
พี่ยาก็เอาอาชีพของพี่ยาเนี่ยให้เขาขาย
อาชีพแรกเลยเขาขายนี่ลอดช่องแก้วใช่ไหม
ขายน้ำ ลอดช่องใช่ แล้วเขาขายไม่ดีใช่ไหม
อันนี้พี่ยาขายอยู่
พี่ยาขายอยู่พี่ยาก็ยกให้เขาเลยอาชีพ
ยกให้เลย
ยกให้เลย
อันนี้ใช่ญาติพี่ยาไหม
ไม่ใช่ไม่ได้เป็นญาติกันนะ
แล้วเห็นข่าวว่าเป็นญาติพี่ยาไหมเหรอ
ไม่ใช่เขาไม่ได้เป็นญาติ คือเขาไม่มีอะไรจะขายเขาขายน้ำให้พวกเขาพูดเองให้พูดเองบอกมา
ไม่มีอะไรจะขาย พี่ยายกให้เองเลยเหรอยกไอ้ตรงนี้ให้ขายเลย ขาไข่
มอนแซ มีนะ แซลมอนสดก็มีนะ
แซลมอนสด้
อันนี แม่ค้าใหม่
แม่ค้าใหม่
แม่ค้าใหม่ล่าสุด เข้ามาตอนที่แบบดังเลยนะ
ยุคดังยุคดัง
ยุคดังเลยเข้ามาตอนยุคดังๆเลยนะ ไป นี่ร้านลูกชุบ
ที่เราแรกไม่พอนะนี่เริ่ม
นี่
เข้ามากัดไม่กันครับ
ร้านนี้ ขายดีมากร้านเนี้ย
5 บาท
มาครับโอ้ นี่ ร้านเนี้ยขายดีมากเลย นี่ ที่อื่นขายเท่าไหร่ลูก
150ค่ะ
ที่นี่ขายเท่าไหร่
80 บาทค่ะ
ขายเองไหม
ขายเองค่ะ
นะพี่ยาบังคับไหม
ค่ะ
ฟังกันให้ดีนะทุกคน ฟังกันให้ดีเขาขายเองเขาพอใจในสิ่งที่เขาได้
ค่ะ
แล้วมันจะอยู่ได้แบบยั่งยืนใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
สุดยอดไปตบมือให้เขาหน่อย
ดูนี่ทำมาดิทำมาเยอะโอ้
ตบมือให้เขาหน่อย เยี่ยมตบมือให้แม่ค้าหน่อย แม่ค้าน่ะเขาอยากขายทุกคนได้กินของดีและอร่อยมีคุณภาพ มาร้านนี้ร้านนี้โอ้โหร้านนี้ก็สู้กันมานานมาก
ช่องพี่ยาไม่ติดไมค์ครับผมแต่ถ้าเป็นช่องเป็นเอกก็จะเยอะครับไมค์
เฮ้ยพี่ตังช่องนายาไม่มีไมค์เหรอ
นี่ไมค์ครับ
ใช้อยู่
พี่ยาไมค์จะหลุด
ไม่ใช้อยู่
เนี่ยไมค์มันจะหลุด
พี่ตังวางเอ้ยวางก่อนวางเลย
ไปดูช่องเป็นเอกกันเลย
ไปดูช่องพี่เอก ลูกค้าไปดูช่องสะเออแดก ช่องตะเวนแดก
โดนเจไทยแลนด์
ลูกค้าที่อยู่ช่องพี่ยานะช่องพี่ยาไม่มีไมค์ไม่ได้ยิน ไปโดนใจไทยแลนด์ไปเป็นเอก Channel ไปสะเออแดกไปตะเวนแดกดูได้ทุกช่องตอนเนี้ยไป
พี่ยาไมค์ตัวนั้นจะหลุดนี่ไมค์ตัวนี้ ไว้นานก็ร้อน
แล้วทำไมมันมีตั้ง5 ตัวล่ะพี่เอก
เอ้า แล้วต้องกี่ช่องครับพี่ยาดูดิ
ไป วางของนายาก่อน
อีกตัวหนึ่งมันอันนี้ไง ที่เก็บภาพอยู่ไง
อันนี้ครีมฮอน
เป็นมันนมสด
ขายมานานแล้ว ขายมานานแล้วนะอันเนี้ยเราไม่ต้องพูดเยอะ เพราะว่าเรารู้กันดีร้านเนี้ยว่าอร่อยนะ แล้วเขารู้ดีว่าเขาอยู่กับพี่ยามา
อยู่ก่อนที่เต็นท์จะถล่ม
นะ ใช่อยู่ก่อนที่เต็นท์จะถล่มเนาะ เพราะวันนั้นพายุเข้าใช่ อยู่ตั้งแต่อยู่ข้างในอ่ะอยู่ข้างใน
ผมจำได้
ร้านกาแฟเดิมจำได้ไหม
เราลุยฝนลุยอะไรมา
ใช่ เราผ่านอะไรมาบ้างมายืนตรงนี้เร็ว
หลบแดดหลบฝนมาตั้งแต่ยังไม่มี
มา
พังไหม
มายืนตรงนี้เลย อยากพูดอะไรให้ FC บอก FC
ผมจำได้
ใช่ครับเราสู้กับพี่ยามาตั้งแต่เดือนมกราครับพี่สู้ตั้งแต่พี่ยาไม่มีอะไร ตอนแรกผมมาขายใหม่ๆไม่มีตู้เย็นผมต้องหอบของโฟมหลบแดดหลบฝนทุกวันเลย แต่ก็สู้มากับพี่ยาเพราะพี่ยาให้โอกาสครับสู้มาแบบไม่ท้อเพราะพี่ยาเป็นกำลังใจให้ตลอดครับ แล้วก็อย่างหนึ่งที่เราซื่อสัตย์กับลูกค้าคือเรารักษาคุณภาพหลังบ้านตลอด เราไม่มีทางลดคุณภาพ สินค้าให้ลูกค้ารับประกันว่าลูกค้าได้มาซื้อของที่ตลาดพี่ยาอย่างที่วันนี้เรารับประกันว่าของสินค้าวัตถุดิบที่เราใช้คือเกรดพรีเมียมจริงๆ แล้วเรามาขายราคาถูกเป็นราคาส่ง แล้วราคาเนี่ยมีเฉพาะตลาดพี่ยาครับเพราะว่าข้างนอกเราขายที่ละ35 บาท
ใช่ขายดีๆนะ
โอ้
ขายดี
มาอยู่ในโกดังพี่ยาขายแค่
25 บาท
ใช่เพราะว่าเขาอยาก ให้ลูกค้าได้กินของ
แล้วบางคนรับไปขายได้ด้วย
ตรงนี้มันเหมือนร้านส่งไง
เป็นอาชีพด้วย
มันเหมือนร้านส่งไง
แซลมอนเลยมาแล้วจ้า
แล้วร้านน้ำส้ม ร้านน้ำส้ม ออกมาร้านน้ำส้มออกมา
819
ออกมาเลยร้านน้ำส้ม เป็นไง ขายดีกว่าเดิมไหม
เรื่อยๆค่ะ
เรื่อยๆ
ยังไงก็ได้อย่างนั้น
อะไรวะขายยังไงก็ได้อย่างนั้น
ขายเท่าไหร่ก็ปกติ
ปกติ
ใช่จ้ะ
ไม่เปลี่ยน
ไม่เปลี่ยนค่ะ
แต่เมื่อเช้าเห็นไปเป็นคันรถเลย
ใช่เมื่อ
เห็นนะ
นี่
ใช่
ปิดถังได้แล้ว
เมื่อเช้าเนี้ยมาเป็นคันรถ
ผมเห็นเป็นทุก
นี่ตอนเนี้ยมาเป็นเมื่อก่อนเนี่ยขนด้วยรถกระบะใช่ไหมตอนเนี้ยน่าจะรถกระบะ2 คันน่ะ น่าจะเป็นแบบนั้นแล้วเนาะ
ค่ะ
ไป ข้าวกะเพราหมดไปแล้วกี่ร้อยกล่องก็ไม่รู้ ทำไม่ทันทำไม่ทัน ทำไม่ทันร้านนี้ทำไม่ทันทำไม่เคยทัน
ทานตั้งแต่แรกเลยค่ะเคยมาทานค่ะ
ใช่ร้านนี้ทำไม่ทันเลยนะ
สุกัญญาบอก
เฮ้ยลมเย็นเดีย
ตรงนี้ลมโชยมากเลย
เฮ้ยเย็นน่ะลมเย็นน่ะไป ร้านเพื่อนพี่ยา <laughs> ร้านเพื่อนพี่ยา โอ้ยดูดิกลัวเขาจะไม่รู้เหรอน้ำ <laughs> นี่
เอาวางไว้
เนี่ยปลาขายดีกว่าเดิมไหม ขายดีหนักกว่าเดิม
ตีสี่
ฮะ
ตีสี่
ดูปลาเขาดิขายดีไม่ดีโรดพี่เอกส่องไป
ตื่นทำอะไรตั้งแต่ตีสี่
ดูปลาดิตรงนู้นน่ะ ตากอยู่นู่น
พี่ยาคิดค่าแดดนะครับ
ไม่คิด
พูดไม่ออก
เตรียม
อ๋อเตรียมพร้อมทำงาน
ค่าแดดนะค่าแดดอ่ะ
หรือค่าแดดคิดไปเลยฮะค่าแอร์ห้ามคิดโตแล้วกัน
ดูปลาเด็กขายดีไม่ดีไปดูปลา จะไปส่องปลาไหมพี่
เต็มรั้วไปหมดแล้ว
ไปส่องหรอกมันร้อน ไป ไป
ครับ
ครับ เฮ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ยอะไรเนี่ย
เอ๊ะ
เฮ้ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
ใครทำมาเนี่ย
ฮะ
เฮ้ย
ฮะ
โอ้ย
เฮ้ยอะไรเนี่ย
มา
ดูเสื้อ
อะไรเนี่ย
ดูเสื้อก่อนหัน
ฮะพี่เอก
หันดูเสื้อหน่อย
โอ้ยเสื้อดีอ่ะเสื้อสวยอ่ะ
เออ
อุ้ยทำเป็นทีมเลยไหม
เสื้อสวยเสื้อสวย
ทำมาเลยนะเป็นทีมเลยนะตัวอะไร
มา
ตัวละ150นิดๆเอง
เฮ้ยไม่แพง
โอ้ยนี่สองตัว
เฮ้ยไม่แพงอ่ะ
สองตัว
นี่ทำใจสองคนแม่ลูกเลย
โดนแกกระดานสองตัว
ไม่แพงเลย
หันหน้ามาหันหน้ามาเทพยา
ร้านกล้วยทอด
หลังม้วนลุยกัน
พี่เอก อยู่กันมาตั้งแต่ตอนไหนนะเนี้ย
หลัง
ใช่ ทุกวันนี้ก็ยังอยู่นะ
ไม่เคยบ่นไม่เคยอะไรอยู่ได้ทุกที่
ใช่
จนกว่าจะไม่ไหวเนี่ยพี่ยา
พี่เอกบอกเขาก่อน
ตอนนี้
ตรงนี้เป็นที่ที่สำหรับขายของใช้ ถูกและดีนะ ของใช้ที่มีคุณภาพถูกและดี คนไหนมีสินค้า เอามาเสนอพี่อาแต่ต้องมาเสนอตอนไหนรู้ไหม
ตอนไหน
4 โมงเย็น
4 โมงเย็น
4 โมงเย็นนะมา4 โมงเย็นเนาะ
คุยกับพี่ยาเนาะ
มาคุยกับพี่ยาได้เลย4 โมงเย็นแล้วก็ พี่ยาจะคุยได้แค่1 ชั่วโมงพี่แดดร้อนมาเข้าร่ม
พี่ยา เทคอนกรีตให้แล้ว
อันเนี้ยพี่ยาเทปูนมา ก็เป็นน่าจะ เดือน2 เดือนนะตรงเนี้ย
ยังไม่เสร็จเลย
ปรับที่อยู่ประมาณเดือน2 เดือน คือคนไหนมีสินค้าที่นำมาเสนอเราอะเนาะ ต้องเป็นของใช้เท่านั้น หรือของอะไรนะพี่เอก
เสื้อผ้ามือสอง
เครื่องครัว สากกระเบือ <laughs> กะละมงกะละมังหม้อไหอะไรอย่างเงี้ย
อะไรที่เป็นของใช้ครับรองเท้ามาเลย
หรือว่าเป็นอะไรนะ เป็นต้นมงต้นไม้ เป็นอะไรแบบเนี้ย เป็นอะไรเป็นโต๊ะ เป็นเก้าอี้
จริงๆเปิดเป็นของถมได้เนี่ย
เปิด
ตลาดของมือสอง
ใช่ เราแต่ว่าเราให้ขายเฉพาะเสาร์อาทิตย์นะตรงเนี้ย
ใช่เสาร์อาทิตย์
แต่ว่าถ้าเกิดอะไรที่มันขายได้ขายดีเราก็ให้ขายทุกวันเนาะ แล้วให้ลูกค้านะมานำเสนอพี่ยาตอน4 โมงเย็น จนถึง5 โมงมีเป็นเวลาเนาะ ไปเสนอตรงไหนตรงหน้าเวทีเนาะ ไป
หน้าโกดัง
ไปอันนี้ก็ขายได้พี่เอกมันไม่มี
4 โมง 5 โมงมานั่งรอพี่ยาได้เลยใครเอาอะไรมาขายเกี่ยวกับของใช้ใช่ไหม ผ้าโรงงาน